อิติปิโสภควายมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัทภูริโตเวสสะพุสสะพุทธังอรหังพุทโธ
วันนี้ไม่มีคนเลยเงียบ เงียบเงียบเงียบ
ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะข้าพเจ้าขอกราบสักการะบูชาองค์ท้าวเวสอิติปิโสภควายมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัทภูริโตเวสสะพุสสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะข้าพเจ้าขอกราบสักการะบูชาองค์ท้าวเวสอิติปิโสภควายมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัทภูริโตเวสสะพุสสะพุทธังอรหังพุทโธ
สุดทางนี้เหรอ
ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะข้าพเจ้าขอกราบสักการะบูชาองค์ท้าวเวสอิติปิโสภควายมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัทภูริโตเวสสะพุสสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะข้าพเจ้าขอกราบสักการะบูชาองค์ท้าวเวสอิติปิโสภควายมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัทภูริโตเวสสะพุสสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะข้าพเจ้าขอกราบสักการะบูชาองค์ท้าวเวสอิติปิโสภควายมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัทภูริโตเวสสะพุสสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะข้าพเจ้าขอกราบสักการะบูชาองค์ท้าวเวสอิติปิโสภควายมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัทภูริโตเวสสะพุสสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะข้าพเจ้าขอกราบสักการะบูชาองค์ท้าวเวสอิติปิโสภควายมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัทภูริโตเวสสะพุสสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะข้าพเจ้าขอกราบสักการะบูชาองค์ท้าวเวสอิติปิโสภควายมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัทภูริโตเวสสะพุสสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ ข้าพเจ้าขอกราบสักการะบูชาองค์ท้าวเวสอิติปิโสภควายมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาพัทภูริโตเวสสพุสสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ ข้าพเจ้าขอกราบสักการะบูชาองค์ท้าวเวสอิติปิโสภควายมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาพัทภูริโตเวสสพุสสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ ข้าพเจ้าขอกราบสักการะบูชาองค์ท้าวเวสอิติปิโสภควายมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาพัทภูริโตเวสสพุสสะพุทธังอรหังพุทโธ
ขอให้มีโชคมีลาภทุกคนนะคะวันนี้นะคะ วันที่
ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ
สิบ สิบแปดหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะวันนี้วันที่สิบแปดหรือเปล่านะคะ
ข้าพเจ้าขอกราบสักการะบูชาองค์ท้าวเวส อิติปิโสภควายมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ
เมษายนนะคะ วันจันทร์นะคะหวยลาววันแรก
ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาพัทภูริโตเวสสพุสสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ ข้าพเจ้าขอกราบสักการะบูชาองค์ท้าวเวสอิติปิโสภควายมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาพัทภูริโตเวสสพุสสะพุ